ร่วมอาลัยนายทวารลีกตุรกีเสียชีวิตในเหตุแผ่นดินไหวหลังโดนตึกถล่มทับร่างสุดเศร้า ผู้รักษาประตูลีกตุรกีถูกตึกทับร่างเสียชีวิตในเหตุแผ่นดินไหว 7.8 ริกเตอร์ทำเอาวงการฟุตบอลสุดโศกเศร้า วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อวานที่ผ่านมา วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ตุรกีเกิดแผ่นดินไหวรอบ 2 แรง 7.7 แมกนิจูดที่เอลบิสถาน ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวรอบแรกตอนเช้าไปทางเหนือราว 80 ไมล์เจ้าหน้าที่ตุรกียืนยันไม่ใช่ aftershock แน่นอน ท่ามกลางตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งในตุรกีและซีเรียประมาณ 2,000 ศพไปแล้วล่าสุดปฏิบัติการกู้ภัยซีเรียสามารถช่วยหนูน้อยออกมาได้อย่างปลอดภัยที่อาซาสอ มีระดับความแรง 7.7 แมกนิจูดที่เอลบิสอตานจังหวัดคารามานมารัฐห่างจากกาซีอันเตปไปทางเหนือราว 80 ไมล์จากศูนย์กลางแผ่นดินไหวรอบแรก เจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการฉุกเฉินและภัยพิบัติตุรกียืนยันว่าแผ่นดินไหว 7.7 แมกนิจูดครั้งนี้ไม่ใช่ aftershock ซึ่งทั่วทั้งคารามานมารัฐมีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 70 ศพหลังเกิดแผ่นดินไหวรอบแรก BBC สื่อดังของอังกฤษชี้ว่าแต่ทว่าในเวลานี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดถึงความเสียหายที่เกิดมาจากแผ่นดินไหวรอบสองนี้ โดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตมีอาเมตออียุบตูกาดลันนายทวารของมาลัตยาสปอร์ในระดับดิวิชั่น 2 ของลีกตุรกีช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ซึ่งถูกพบร่างจากซากปรักหักพังของตึกที่ถูกถล่มลงมา โดยมีผู้เสียชีวิตแล้วเกือบ 2,000 ศพและมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ขอบคุณข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์